อียิปต์ดินแดนแห่งความพิศวงกว่า 4,000 ปี ชาวอียิปต์โบราณสร้างพีระมิดอย่างไร นักโบราณคดีรู้ว่าชาวอียิปต์สร้างพีระมิดขึ้นมาเพื่อฝังศพของฟาโรห์เพียงองค์เดียว แต่วิธีการเอาหินขนาดใหญ่มาวางซ้อนๆกันขึ้นไปสูงกว่า 146 เมตร ยังเป็นเรื่องที่ชวนพิศวงว่าเขาทำได้อย่างไร มีคนเคยคำนวณว่าพีระมิดสร้างโดยหินประมาณ 2,300,000 ก้อน หนักตั้งแต่ 2.5 ตัน จนไปถึง 15 ตัน คำนวณแล้วชาวอียิปต์จะต้องตัดหินและขนหินขึ้นไปวาง 660 ก้อนต่อวัน ในยุค 4,000 ปีที่แล้ว เครื่องไม้เครื่องมือยังไม่ดีอย่างในปัจจุบัน แต่เขากลับมีความรู้ทั้งทางด้านคณิตศาสตร์ กลศาสตร์ และดาราศาสตร์ที่ก้าวหน้าอย่างยิ่ง แต่ละด้านของพีระมิดจะตั้งฉากกับทิศทั้ง 4 คือทิศเหนือใต้ออกตก ประตูทางเข้าสุสานของพีระมิดยังหันไปสู่ดาวเหนือ ซึ่งเป็นดาวที่ไม่มีวันตก ยังมีเรื่องสนุกๆแบบนี้อีกเยอะ รอติดตามนะครับ ท่องเที่ยวแบบมีคุณภาพและประทับใจไปกับผม เศรษฐวิทย์ ชีรวินิต